โอเคครับ สวัสดีครับ ผมจะมา เครื่องตัวนี้ครับ เอาไว้เติมอากาศของ BEBD แล้วก็ BA-Set ครับ ผมจะมาอธิบายเครื่องว่ามันมี ทำงานไงบ้างนะครับ ก็ที่เราต้องดูแลนะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ก่อนใช้ทุกครั้งก็ต้องดูตรงนี้ครับ ต้องอยู่ขีดกลาง ครับผม แล้วก็เปลี่ยนทุก 50 ชั่วโมงนะครับ เปลี่ยนตัวนี้ คนที่เปลี่ยนคือพี่รองนะครับ แล้วก็ที่ต้องดูแลก็คือกรองตัวนี้ต้องเปลี่ยน ด้วย มีนะครับ ผมจะเปลี่ยนใหม่ให้เลย ไม่ใช้มานานแล้ว มี spare อยู่เก็บไว้ห้อง FF ชั้น C ห้อง safety นะครับ ใส่เข้าไป ช่วย โอเค อะไรพี่ทำมานานๆก็กดหยุดไว้ โอเคครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนไปแล้ว 50 ชั่วโมง แล้วก็ก่อนเราเติม นี่ครับต้องเช็ควาล์วมีวาล์วทั้งหมด 1 วาล์ว 2 วาล์วเอาไว้ระบายลมนะครับ อันนี้วาล์วหนึ่งเป็น 3 วาล์ว ว่าปิดหมดหรือยัง โอเค พอหมดแล้วนะครับ เราก็ถึงขั้นตอนการเติม ก็นี่ครับเป็นหัวที่ติดกับสายคือหัวที่เอาไว้เติม BA-Set ใส่เข้าไป ปึ๊บ เสร็จแล้ว วาล์วนี้ต้องปิดหมดนะครับ ปิดวาล์วนี้ก็เปิดวาล์วนี้ นี่เปิดแล้วแล้วก็เปิดวาล์วนี้ ถ้าเปิดแล้วลมจะต้องเข้าต้องโชว์ pressure ตรงนี้ครับ ซูมมาใกล้ ตรงนี้ ตอนนี้มีอยู่250โอเค เสร็จแล้ว เราก็ on ไฟชี้ไปที่ตรงนั้น กดสวิตช์ on นะ โอเค เสร็จแล้วเราก็กด นี่ครับปุ่มเปิดใน2ตัวนี้ กดตัวดำ ระหว่างที่เรา เติมนะครับ เราต้องคอยระบาย ความชื้น ระบายได้สองจุด นี้กับตรงนี้ไม่งั้นไอ้น้ำเข้าไปในนี้ เปิดตรงนี้เอา เราคอยระบายเรื่อยๆครับ นี่นะครับเราก็ดูความดันที่ตรงนี้นะครับ ที่ถังเรา300 บาร์ครับเราก็ดูที่300 บาร์เรากรอก นี่ใกล้ได้แล้ว ได้300แล้วก็เปิดอีก ปึ๊บโอเคเสร็จแล้วทำไงต่อ ปิดวาล์วถัง ปึ๊บเสร็จแล้วเราจะหมุนออกไม่ได้ครับเราต้องระบาย อากาศก่อน เพื่อที่มันจะให้วาล์วเราได้คลายออก โอเคแค่นี้แล้วก็ที่ต้องเช็คอย่างนึงคือวาล์วตัวนี้ครับ มันชอบอากาศรั่วต้องคอยหมุนให้แน่น นี่เป็นขั้นตอนการเติมถัง BA-Set เรียบร้อยครับ กดหยุดทั้งหมด